ดีจ้า ทักทายสำบายดีพี่น้อง สาวสว่างก็เตรียมอาหารให้คุณแม่ชีแล้วมื้อนี้ มาแต่ตลาด เตรียมอาหารมาให้คุณแม่ชี เนื้อหมูก็ซื้อมาแล้ว ก็สิได้หั่นแล้วก็ปรุง เฮ็ดหมูแดดเดียวจ้า บรรยากาศรอบๆ บ้าน 7 โมงแล้วจ้า ตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงแล้ว ไปส่องเบิ่งคุณแม่ชีดูบาดนี่ ตาจื้นกำลังกินข้าวต้ม คุณแม่ชีบ่ทันได้ออกมา แต่ในเฮือนอยู่จ้า ฉันก็เฮ็ดอันเวียกตะคุยตะไงอยู่หน้าบ้านแต่เช้าๆ พุ้น <laughs> นึ่งปลา นึ่งปลาไว้ให้คุณยาย ทรงมืดแน่เด้อเจ้าค่ะ มันเป็นมืดๆ บ่ได้เปิดไฟ ว้าย คุณแม่ชีบ่ทันได้ลุกได้เนาะ ย่อบ่คะน้อย หือ โอ้ นอนหลับดีตัวนี้
บ่หลับผม
บ่ <laughs> ฉันนึ่งปลาไว้ ฉันมาแต่เช้าอยู่ ฉันนึ่งปลาไว้ แล้วฉันการเตรียมกับข้าวไว้ให้เจ้าแล้วล่ะ อยู่ตะแคเด้อ มีอันนั้น มีอันป่นปลา แล้วกับ
จะเฮ็ดจั่งไรแล้ว
อันไส้กรอกกับต้มไข่
เฮ็ดแนวเดียว
ฉันนึ่งปลาไว้ ว่าอยากเฮ็ดสู่กินนี่ละ มันมีปลาก็เลยซื้อปลามาเฮ็ดสู่กิน ยายมูลมาจั่งกินนำกันปลา ลาวสิถ่าฉันแล้วเด้นี่ ฉันก็
มาแต่โดน
ขออนุญาตเจ้า จ้า มาแต่พุ่นละ
หยอดตา
ตี 5 ครึ่ง หยอดอยู่จ้าแม่
จักอัน
อัน หยอดอันสองหลอดเจ้าค่ะ เดี๋ยวฉันสิหยอดให้เจ้าก่อนซั่น คุณแม่จ๋า ฉันจั่งสิไป คุณยายมูลก็สิถ่ากินข้าวแล้ว ก็สิฟ้าว มันฟ้าวนำเวลาพี่น้องเอ้ย ธรรมดาล่ะเนาะ มันกลางเทื่อก็ฟ้าวนำเวลา ฉันก็ได้ ขออนุญาตบาดคำ กล้องก็อัน สิอันนี้แน่ล่ะพี่น้อง บ่เป็นตายาก คือทรงยากเนาะเจ้าค่ะเนาะ <laughs> บ่เป็นตายาก คือทรงยากแม่นบ่พี่น้อง <laughs> ไคแน่ละตัวตาก็ได้ จั่งซี้แล้วนี่ คิดฮอดลูกคิดฮอดหลานนี่ แม่นบ่คุณยาย คิดฮอดลูกคิดฮอดหลานเด้อแม่ชีนี่ <laughs> ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ บ่ถ่ายก็อยากถ่ายนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดคิดถึงกันนี่ละ ฉันมาจั่งเช็ดตาดอกเนาะแม่เนาะ ฉันฟ้าวนำเวลานี่ ฉันฟ้าวนำเวลาสิหาข้าวให้คุณยายมูลหลอดหนึ่งจ้า หลับตาไว้แม่ อย่าว่าบ่ปั้นกินข้าวเด้อ เตรียมแนวกินไว้ให้อยู่หั่นน่ะ บ่ได้ยากหยังดอก ฉันอุ่นนั่นไส้กรอกกับป่นปลาละ ต้องกินเด้ เอาหลอดสองคุณแม่ หลับตาไว้จ้า เจ้าแม่เราออกไปกินข้าวเด้อแม่เด้อ เช็ดหน้าเช็ดตาบ้วนปาก จ้าเราก็กินข้าว ม่วนฉันมา เดี๋ยวฉันยังเสียน เอานึ่งปลาสู่กินนำแม่ ฉันสิฟ้าวไปก่อนเด้อแม่เด้อ เพราะว่ายายมูลลาวถ่ากินข้าวอยู่ เจ้าอย่าลืมออกไปกินข้าวเด้อแม่เด้อ มัน 7 โมงสิเคิ่งแล้วค่ะน้อย มันบ่ทันได้ไปไสอยู่ ซุมเฮาก็ได้ วัดวาอารามก็ยังบ่ทันได้ไปดอก วิดอากาศหนาวแล้ว <laughs> จนแดดออกพุ่มพูแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้ไปหายายอยู่ จักหน่อยจั่งสิไปนี่ ยายก็สิถ่าแล้ว เด้ มื้อวานนี่ ไปซื้อดอกกุหลาบมานี่ ดอกกุหลาบ แล้วก็ซื้อดอกเฟื่องฟ้า ดอกเฟื่องฟ้ากับดอกชบาก็ซื้อมาเจ้าค่ะนี่ ยายลาวปลูกดอกไม้หลายอยู่ แต่ว่าก็ตัดถิ่มแล้วก็มีนะจ้า มันเฟื่อย มันอันนั้น ก็เลยบ่ทันได้ปลูกใหม่อีก ลาวมักปลูกต้นไม้ ดอกไม้ดอกไร แล้วก็ได้แกบมาสองสอบนี่ แกบสองสอบ วานนี่ไปเอาแกบมานี่ เครื่องปลูกของฝังยาย มักอยากปลูก คุณมักอยากปลูกนั่นปลูกนี่เด้ นี่ก็แมวเหมียวฉัน อันนี้ก็อีกพุ่มหนึ่งจ้านี่ พุ่มใหญ่นี่ เฟื่องฟ้าพุ่มใหญ่ ซื้อมาแต่วานนี่ล่ะจ้า ออกจอกแอกแจกเนาะจ้ะเนาะ ยายลาวก็อยากปลูกไป ต้นดอกไม้ต้นไหลลาว ลาวก็อยากปลูก ของปลูกของฝัง ตามประสาเพิ่นนั่น ผู้สูงอายุเฮานี่ล่ะเนาะ พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สาวสว่างคนอีสานก็สิจบคลิปก่อน ฟ้าวไปหาข้าวสู่คุณยายก่อนจ้า ยายถ่าอยู่เดี๋ยวนี้นั่น อยู่ศูนย์ฟอกไตพุ้นละ จั่งใดก็ให้กำลังใจกันและกันเป็นสิ่งที่ดีเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้กะสำบายดีจ้า